ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพอกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกแปด ครับวันหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุป ครับสิบเจ็ดอาจารย์ดังนะพี่น้อง ครับมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเจ็ดธันวาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าเจ็ดสามศูนย์เก้าเก้า ครับเลขล่างก็ออกสามศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้การลุดได้พี่น้อง <coughs> เด่นห้าว่าท่านบ่มาพี่น้อง ครับมาตัวร่องศูนย์กับเก้า นะครับ ศูนย์สี่ก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเป็นศูนย์สามสามศูนย์ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนทุ่งฝนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนทุ่งฝนบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สามพี่น้อง สามกับสี่ ครับ งวดที่ผ่านมากับเขาเปิ่นเก่าๆได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งโลดสี่กับหกเน้นที่หกพี่น้อง สี่กับหก ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นที่สองพี่น้อง หนึ่งกับสอง หนึ่ง สองนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเนาะ คอยเข่าคอยให้ปังนะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดแปดกับหกเน้นที่แปดพี่น้อง แปดกับหก หก แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับคอยเข้าคอยปังเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนเฝ้าไร่พี่น้อง เซียนเฝ้าไร่บนล่างวิ่งรูดสามกับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้อง สามกับศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ ครับเน้นศูนย์ห้าห้าศูนย์ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนเฝ้าไร่เนาะครับเนาะ ครับกับพร้อมเปิดกุโตพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้อง เก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งกับสอง ครับ หลักสองมาเก่าได้พี่น้องเด้อสองห้าสองหกสองเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่คนขอนแก่นพี่น้อง คนขอนแก่นบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้าพี่น้อง เก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนขอนแก่นเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้อง พ่อหวันบนล่างวิ่งลูดแปดตัวเดียวแขนแขนได้พี่น้อง แปดตัวเดียว ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่คนลึกลับพี่น้อง คนลึกลับบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองเน้นที่สองพี่น้อง หนึ่งกับสอง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนลึกลับเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งลูดสามกับแปด ครับสามกับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนอุดรพี่น้อง พ่อเซียนอุดร บนล่างวิ่งลูดหกกับแปดพี่น้อง หกกับแปด หก แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองงวดที่ผ่านมาเก้าเก้าเข่าเต็มๆได้พี่น้อง บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์เน้นที่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งกับศูนย์ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ เอากันเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะคอยเข้าคอยให้ปังหญิงเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้า แปด เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ครับสองกับสาม สอง สามนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่เนาะโอ้เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ครับสองกับสาม สอง สามนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะคือของพ่อแต้มนะครับ ครับ บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองนะพี่น้องเด้อ หนึ่งกับสอง หนึ่ง สอง ครับ เอาหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้าตัวเน้นกันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองนะพี่น้อง ครับผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ อ่ะพอเตรียมพาไปนับคะแนนน้ำกันบัดนี้พี่น้อง โอ้คือที่ส้นกันเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ ศูนย์ สี่คะแนนนะพี่น้องเด้อ หนึ่งห้าคะแนน สองหกคะแนน สามห้าคะแนน สี่สองคะแนนห้าไม่มีคะแนน หกสามคะแนน เจ็ดไม่มีคะแนน แปดห้าคะแนนเก้าสามคะแนนพี่น้องโอ้ เอาเด่นที่ สอง รองหนึ่ง สามแปด เห็นบ่พี่น้องหนึ่ง สามแปด ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับลองหนึ่งสามแปดนะครับ ครับระวังตัวรองได้พี่น้องเด้อ ครับสัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเด่นสองรองหนึ่งสามแปดได้พี่น้องเด้อ เอาขอให้มาเนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับคะแนนมันสูสีกันหลาย เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ สายวิ่งสายลูดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปนำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม